สวัสดีครับผมวันนี้ผมถุงเงินพิมพ์หนูนะครับ ก็ มีโอกาสดีนะครับ ได้รับมีดหมอหลวงพ่อเดิม นะครับ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิม ที่จัดว่าสวยคลาสสิกนะครับ เล่มนี้ครับ จัดว่าเป็นเล่มที่สวยคลาสสิกนะครับ เป็นเล่มใหญ่ ควานช้างนะครับ เป็นของอดีต กำนันแม่วงนะครับ เล่มนี้ จัดว่าเป็นเล่ม ควานช้างครับ ใบมีด 8 นิ้วกว่านะครับ รวมฝักรวมด้ามนี่ 12 นิ้วนะครับ เป็นอะไรที่คลาสสิกมากนะครับ เจ้าของท่านพันเชือกไว้นะครับเนี่ยพันเชือกนะครับ พันเชือก แล้วลง แล้วเคลือบด้วย นี่แล้วเคลือบด้วยชแลกนะครับ หรือว่าแลกเกอร์อะไรประมาณนี้นะครับที่เขาเรียกกัน นะครับ เรียกว่าป้องกัน นะครับ ป้องกันการชำรุดนะครับ ป้องกันการชำรุดนี่นะครับ นี่เงาเลย <laughs> นะครับเนี่ยป้องกันการชำรุดอย่างดีแต่งานนี้ไม่แตกนะครับเนี่ยแตกไปนี่นะครับ แตกนี่แล้วก็ทางนี้ก็มานี่ไม่ถึง แล้วก็นี่เป็นตัวนี้ลั่นขึ้นไปนี่ ซึ่งจะทำให้เรารู้ว่ามีดเล่มนี้ เป็นการลั่นธรรมชาตินะครับมาแล้วก็เชือกพันไว้นะครับ แล้วที่ว่า ความคลาสสิกนะครับ ความคลาสสิกก็อยู่ที่ การ ดูแลบำรุงรักษานะครับของท่านเจ้าของเดิมที่ทำไว้ได้ดีมากนะครับป้องกันทุกอย่างนะครับ ส่วนฝักก็เป็นฝักไม้เดิมนะครับแล้วก็ ใช้แผ่น ตีหุ้มเลยนะครับนี่ เพื่อป้องกันการชำรุดการสึกหลอเสียหาย <laughs> นะครับ ส่วนแหนตัวนี้นะครับเรามองไม่เห็นนะครับนี่เรามองไม่เห็น เราเห็นอยู่นะครับกล้องส่องเนี่ยจะเห็นอยู่ว่ามีแหนอยู่นะครับมีแหนม นี่มีแหนมอยู่เส้นนี่นะครับอยู่ช่วงนี้นะครับแต่ตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้ เป็นแหน11นะครับ ตัวบนเนี่ย นะครับเป็นแหน11เนี่ยนะครับ ก็จัดว่าเป็นแหนที่สูงที่สุดของหลวงพ่อเดิมนะครับแหน11นะครับ นี่นะครับเป็นแหน11ละเอียดเห็นไหมฮะดูความเป็นจริงของแหนมหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับ ความเป็นจริงนะครับแหนมีดหลวงพ่อเดิมจะต้องละเอียดอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่มเล็กหรือเล่มใหญ่นะครับ เล่มใหญ่เป็นอย่างไร เล่มเล็กเป็นอย่างนั้นนะครับ เหมือนกันนะครับ นี่ แล้วดูที่ฝัก อันนี้เป็นแหน11นะครับยังครบสมบูรณ์นะครับ ยังไม่มีการสึกขาดเลยนะครับยังไม่มีการสึกขาด นี่นะครับ นี่ไม่มีการสึกขาดแต่งานปีลั่นนะครับเจ้าของท่านก็เลย ใช้เชือกพันนะแล้วก็ใช้ เคลือบเข้าไว้เลย <laughs> นี่นะครับป้องกันการ ชำรุดต่อ ส่วนฝักนะครับส่วนฝักนี่ ตัวนี้เป็นตัวเดิมนะครับอันนี้ตัวเดิมตัวนี้ ฝัก คิ้วตรงนี้มี3เส้นนะครับแล้วตรงนี้มีอีก3เส้นนะครับ มันไปจวบเหมาะกับ เป็นแหนมมีดแหนจีนนะครับตัวเนี้ย นะครับตัวนี้แต่ด้วยความที่มันชำรุดมากนะครับก็เลยหลุดหายไปนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแน่นอนนะครับแต่สันนิษฐานจากความ เป็นจริงนะครับของแหนมมีดแหนจีนก็คือจะมีคิ้วอยู่ตรงนี้กับอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะครับ เพราะส่วนใหญ่มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ไม่ใช่แหนจีนที่เป็นแหนธรรมดาก็จะมี ทกคิ้วขึ้นนี่เส้นลาย แล้วก็ตัวนี้ก็จะปล่อยเรียบไปนะครับนี่ก็จะปล่อยเรียบไปอย่างนี้นะครับแต่เล่มนี้ จกลายทั้งสองสะนี่ครับข้างบนกับข้างล่างนะครับจึงสันนิษฐานได้ว่าตัวนี้จะเป็นแหนจีนนะครับตัวนี้เป็นแหนจีนถ้าเป็นแหนจีนได้ก็ถ้ามีให้เห็นสักหน่อยก็โอ้โหจะชื่นใจมากเลยนะครับแต่นี่เราก็รู้ได้แล้วครับเราก็รู้ได้แล้ว นะครับนี่ดูความละเอียดของแหนมีดนะครับ นี่ไม้เป็นไม้เดิมนะครับนี่เป็นไม้เดิม <coughs> มา ดูด้านในกันนี่นะครับ นี่มาดูด้านใน นี่เข้าข้างเดิมนะครับเข้าข้างเดิมแต่ด้วยที่ตอนที่เจ้าของเดิมท่าน จุ่มแลกเกอร์เนี่ยมันก็เลยทำให้แลกเกอร์เนี่ยขึ้นมาเปื้อนทางนี้นะครับ นี่ขึ้นมาทำให้เปื้อนนะครับแต่ เรารู้ได้ยังไงว่าเข้าเดิมเพราะว่าตัวนี้สนิทนะครับ ตัวกันแหนเนี่ยไอตัวกันนาคเนี่ยไอตัวกันฝาเนี่ยคือยัง คงสนิทเหมือนเดิมนี่ครับไม่มีการโบการเพเยอขึ้นนะครับนี่อย่างเงี้ยนะครับ เราดูตรงนี้รู้นะครับเราดูรู้ครับ นี่ก็ได้ดูเนื้อเหล็กนะครับ เนี่ยเนื้อเหล็กหลวงพ่อเดิมถ้าจะเป็นอย่างนี้นะครับเนื้อเหล็กหลวงพ่อเดิมนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ ใบใหญ่มากนะครับใบใหญ่มากยุคต้นนะครับ ดูสัน นี่นะครับดูสันหนา นี่อย่างนี้นะครับ เอาให้ดูเป็น เป็น องค์ครูได้เลยนะครับเล่มนี้นะครับไม่ใช่ว่าเราจะพูดเพื่อจะ อวยของตัวเองแต่เราเล่มนี้ นะครับตอบโจทย์ได้ทุกข้อสงสัยนะครับไม่ว่าจะเป็นลายตอกนี่เห็นไหมฮะดูลายตอก ลายตอกเนื้อมีดสนิมกินใบนะครับ แล้วก็ เป็นน่องสิงสามร่องเลือดนะครับจัดเป็นลายนิยมนะครับรองจากเสมาเต็มใบนะครับรองจากลายเสมาเต็มใบก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับว่ามีดสมัยก่อนนั้นนิยมที่สุดก็คือเสมาเต็มใบนะครับแล้วก็มาน่องสิงสามร่องเลือดนะครับ แล้วก็มาน่องสิงหนึ่งร่องเลือดนะครับ แล้วก็มา หน้าเกี้ยวนะครับหน้าเกี้ยวกนกผีเสื้อนะครับแล้วก็ จักรนารายณ์นะครับ แล้วปีกย่อยที่ลายอ่ะมันก็จะแตกแยกออกไปอีกอย่างเช่นเสมาเต็มใบก็จะมีแล้วก็จะมีอีกอันนั้นก็คือเสมาครึ่งใบ นะครับ เนี่ยแล้วก็อย่างน่องสิงสามร่องเลือดนะจัดเป็นนิยมรองจากเสมา เต็มใบก็จะมีเสมาสามร่องเลือดนี่นิยมสุดแล้วก็มาเสมาหนึ่งร่องเลือดเอ้ยเสมาว่าน่องสิงครับโทษทีน่องสิงหนึ่งร่องเลือดอย่างนี้นะครับ แล้วก็มา กนกผีเสื้อนะครับกนกผีเสื้อก็จะมา หน้าเกี้ยวนะครับหน้าเกี้ยวก็จะแยกแตกออกไปอีกก็คือหน้าเกี้ยวยันตี หน้าเกี้ยวพุทธซ้อนหน้าเกี้ยวณซ่อนหัวนี่นะครับมันก็มีลายแตกแยกออกไปนะครับ แล้วก็ จักรนารายณ์นะครับเป็นยุคปลายที่สุดคือจักรนารายณ์นะครับ จะถึงจะเป็นยุคไหนหรือว่าอะไรก็ แล้วแต่นะครับขอให้เป็นมีดหลวงปู่นะครับ เป็นจัดว่าสุดยอดของมีดหมอนะครับ เพราะหลวงปู่ท่านได้บรรจง พลัง อันบริสุทธิ์ของท่านได้ปลุกเสกวัตถุมงคลมีดหมอไว้ให้ได้ลูกหลานได้ป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะครับสิ่งอัปมงคลทั้งปวงนะครับ เนี่ยก็คือ ขอให้เป็นของหลวงปู่นะครับดีหมดนะครับเพราะหลวงปู่ท่าน การันตี เรื่องพุทธคุณไว้แล้วนะครับเราเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับว่าแม้แต่ งูเห่านะครับจะเลื้อยผ่านชี่ตมชี่สีดเลื้อยลอดใต้ถุนบ้านอะไรก็แล้วแต่พอขึ้นมากัดคนบนบ้านคนบนบ้านก็ตายนะครับ เช่นเดียวกับพุทธคุณของมีดหลวงปู่นั้นไม่ว่าจะไปตกอยู่ที่ใดนะครับจะอยู่ในสภาพใดนะครับ ยังคงมีความ ที่เป็นเอกอุพุทธคุณครบถ้วนนะครับ มีดหมอหลวงปู่เดิมนะครับเป็นอะไรที่ ที่เสาะแสวงหากันอย่าง มากมายนะครับเพราะว่า ได้ประจักษ์แก่ ตาตัวเองและ ว่าพุทธคุณนั้น ไม่เป็นที่ยิ่นหย่อนเลยนะครับไม่ว่าจะมีดนั้นจะอยู่ ในสภาพใดนะครับไม่ว่าจะอยู่ในสภาพ ใดก็ พุทธคุณยังคง มั่นนะครับยังดีเหมือนเดิมนะครับพุทธคุณนั้นสุดยอดนะครับ วันนี้ ที่เราได้มาเนี่ย เราก็มีความปิติเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้น เป็นเครื่องรางที่ ทุกคนนะครับ ที่ทุกคนนะครับที่ชื่นชอบ ในสายเครื่องราง นะครับต่างก็ต้อง มีติดตัวนะครับว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นจัดเป็น1ใน9เครื่องรางไทยเลยทีเดียวนะครับ และไม่มีองค์ใดจะสามารถ พูดง่ายๆก็คือปลุกเสกนะครับว่า จะได้เข้มขลังเกินหลวงพ่อเดิมนั้นไม่มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ หลวงพ่อ องค์อื่นท่านก็สร้างไปแบบตามฉบับของท่านไม่ว่าจะเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะครับเสือหลวงพ่อปาน นะครับตะกรุด หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าหลวงปู่กินสะพานสูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สำหรับมีดหมอนั้นก็ต้องยกให้หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับว่า จัดเป็นสุดยอดแห่งเกจิในการ พิธีพุทธาภิเษกได้ไม่มีใครเกินและ กว่าหลวงปู่เดิมอีกแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับเราก็มาดูนะครับ เบสิกขั้นพื้นฐานนะครับว่าเป็นมีดหมอเนี่ยดูความเก่าของงาเนี่ยนะความเก่าของงานะครับ ความคลาสสิกอย่างนี้นะครับ แล้วก็แหนมีดหมอผมพยายามเน้นน้ำมากครับเรื่องแหนเนี่ยครับเนี่ย นะครับดูความละเอียดอ่อนนะครับเนี่ยความละเอียดอ่อน นะครับ ดูความละเอียดอ่อนเนี่ยจะละเอียดอ่อนมากช่างสมัยก่อนนะครับ เนี่ยจะละเอียดอ่อนมาก จะทำให้เส้นเล็กคมสวยงามผิดกับของเก๊นะครับของเก๊จะทำใหญ่เทอะทะนะครับไม่มีความอ่อนช้อยนะครับทำได้เงินจริงใช้เงินจริงเหมือนกัน เนี่ยโอ้ เดี๋ยวต้องทำคลิปเสร็จแล้วจะต้องหา น้ำยาอะไรสักหน่อยแล้วมาล้างเช็ดนะครับเนี่ยเช็ด แถวนี้พอนะครับเนี่ยเช็ดแถวนี้พอเนาะเช็ดเอา ตัวเลกเกอร์เนี่ยออกนะครับเราจะได้เห็นความสวยขึ้นกว่านี้นะครับนะแต่นี่ผมได้มาก็ยังไม่ได้เช็ดไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับได้มาถึงก็ รีบเอามาทำคลิปให้ พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับเพราะมีความหลงไหลชื่นชอบ <laughs> นะแล้วก็ อยากจะให้ พี่ๆน้องๆที่ติดตามนะครับได้ชมนะครับได้ชมมีดหลวงพ่อเดิมเล่มครูเล่มคลาสสิกอย่างนี้นะครับเพราะเรา อยากจะให้ พี่ๆน้องๆได้เล่นไม่หลงทางนะครับไม่หลงทางไม่หลงกระแสเกินไปนะครับว่ามีดหลวงพ่อเดิมนั้นสภาพ จะต้องเป็นอย่างไรก็ต้องนึกถึงว่ามีดหมอหลวงปู่เดิมนั้นสร้างมา100 กว่าปีนะครับ จะหาสภาพสวย วิ่งงาขาวนมข้น แหนสวยวิ่งครบทุกเส้นไม่มีชำรุดอะไรเป็นไปไม่ได้นะครับ <laughs> นะครับเราการันตียืนยันได้แล้วว่าเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะเมื่อก่อนสมัยนั้นคนที่บูชานะครับที่ศรัทธาในหลวงปู่นะครับ ต่างก็ไปบูชามีดหมอมานั้นต่างก็ เอามาพกติดตัวนะครับเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ บุกป่าฝ่าดงนะครับก็ต้องหวังพึ่งพุทธคุณและบารมีหลวงปู่ติดตัวไปด้วยนะครับ แต่ก็จะให้สวยวิ่งนั้นคงเป็นไปไม่ได้นะครับนะตามความคิดผมนะครับ หรือการจะ อย่างไรก็ไปต่อยอดเอานะครับ นี่ครับเรามาให้ดูกันละนะครับเล่มสวยเล่มคลาสสิกอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิด แหนจีนตัวนี้ยังอยู่นะครับเนี่ย ถ้าเกิดแหนจีนตัวนี้ยังอยู่นะโอ้โหจะไปอีกเลยนะครับมีดเล่มนี้ <laughs> จะได้ความคลาสสิกขึ้นไปอีกนะครับเพราะผมก็ไม่เคยได้แหนจีนให้เขาเลยนะครับ พยายาม หวังปรารถนาขวนขวายแสวงหาอย่างมากนะครับเรื่องแหนจีนเนี่ยนะครับเพราะเราอยากจะเอามาโชว์เหมือนกัน <laughs> จะได้รู้กันนะครับว่าแหนจีนนั้น เป็นแหนที่สวยงามละเอียดอ่อนนะครับว่าตัวแหนตัว เนี่ยเขาเป็นเลเขาเป็นงานขึ้นมือนะครับเขาเป็นงานขึ้นมือจะละเอียดอย่างนี้เลยเนี่ยจะละเอียดอย่างกับเส้นลวดถักตัวนี้เลยนะครับไม่ได้ผิดไปนี้นะ ตัวส่วนของเก๊ที่ทำออกมาขายกันใช้เลเซอร์ยิงนะครับอันนี้ก็ต้องดูให้ดีนะครับ ของดีมีน้อยนะครับของเก๊มีเยอะ <laughs> นะครับก็ค่อยๆศึกษานะครับเอาไปต่อยอดเอาไป พิจารณาต่อยอดกันนะครับเชื่อผมแล้วก็ เอาไปต่อยอดนะครับเอาไปขนขวาเพิ่มเพราะผมความรู้ผมนั้นก็มีเพียงแค่ขั้นพื้นฐานนะครับ ไม่ได้ มีจนแบบ ทะลุปุโปงนะครับรู้เพียงแค่ขั้นพื้นฐานในการดูมีดนะครับแล้วก็เอามาแนะนำเอามาพูดคุยเอามา แลกเปลี่ยนความรู้กันแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์นะครับที่เป็นสปอนเซอร์เข้ามานี่เราก็ต้องขอน้อมรับทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับเพียงแค่ท่านสละ ทรัพย์ของท่าน10 บาท20 บาท50 บาทหรือ100 บาทเราก็น้อมรับนะครับน้อมรับทุกท่านที่ร่วมเป็นสปอนเซอร์นะครับ แล้วเราก็จะพยายามนะครับแล้วผมก็จะพยายามขวนขวายเสาะหาแสวงหามีดหมอหลวงปู่เดิมนะครับเนี่ยเล่มคลาสสิกอย่างเงี้ยเอามาให้ ได้รับชมนะครับได้รับชมได้รับรู้ได้ดูได้ศึกษากันนะครับว่า <coughs> มีดหมอของพ่อเดิมนั้น ทุกสภาพนะครับ ถ้าแท้ถุงเงินรับเช่าหมดนะครับ ต้องพูดกันอย่างนี้เลยนะครับถ้าแท้นะถ้าแท้ดูง่ายสบายตานะครับไม่ต้องให้คนอื่นดูนะครับดูคนเดียวพอ <laughs> นะครับดูคนเดียวพอ <laughs> ถ้าชอบก็ซื้อละครับเนาะเพราะว่าเป็นอะไรที่อยู่ในดวงใจของเราเราเคารพศรัทธา นะครับแล้วก็มีความปรารถนาดีกับพี่ๆน้องๆ ที่จะได้ศึกษาร่วมกันนะครับเล่นหาให้ถูก ที่ถูกทางถูกวัด นะครับไม่ผิดนะครับไม่เอาของเก๊มายัดหลอกขายกันนะครับ เราอยากจะให้ทุกคนได้ประจักษ์ซึ่งพุทธคุณมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ พุทธคุณมีดหมอหลวงพ่อกันนะครับเราต้องการเผยแผ่บารมีหลวงพ่อนะครับว่า มีดหมอนั้น ไม่เป็นสองรองใครในเรื่องเครื่องรางนะครับ <laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ใกล้เวลาอีกละไวมากครับ20 นาทีเนี่ยแป๊บเดียว นะครับแล้วก็เครื่องก็จะตัดเลย <laughs> คงจะเป็นเพราะเครื่องเราแรมน้อยมั่งครับก็เลยทำให้บรรจุอะไรมากไม่ค่อยได้แต่เราก็ ค่อยๆทำนะครับค่อยๆทำค่อยๆดูกันแล้วก็ท่านใดนะครับถ้าจะติชมนะครับถ้าจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็เชิญได้นะครับทางเฟซก็เฟซถุงเงินพิมพ์หนูนะครับทางไลน์ก็ไลน์นี้เลยครับไลน์ 089-641-6265 นะครับและแอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้นะครับ จะถามจะติจะชมน้อมรับทุกคำครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้โอกาสหน้านะครับเราก็จะ มาพบกันใหม่นะครับ ตราบเท่าที่เรามีมีดหมอเล่มใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมถุงเงินพิมพ์หนูครับ